วิธีการเช็คคะแนนละเมิดในตะกร้า TikTokshop เช็คอย่างไงไปดูกันเลยค่ะ ใครอยากรู้ว่าเฮ้ยเรามีคะแนนละเมิด TikTok ยังไงนะคะ สถานะของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ร้านค้าของเราวันนี้พี่นิต้าจะพาไปดูค่ะ ไปตามชมกันได้เลยค่ะ
ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ตะกร้า เข้าสู่ระบบ TikTokshop ค่ะ พอหลังจากนั้นพอเราเข้าไปในตะกร้าเข้าสู่ระบบ TikTokshop เลื่อนมาข้างล่างสุดนะคะ จะมีคำว่าสถานะบัญชี เรากดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ว่าคะแนนของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ของโค้ชอยู่ที่ศูนย์ก็คือคะแนนของโค้ชยังไม่มีติดละเมิดนะคะ คือถ้าเกิด หนึ่งถึงสิบเอ็ด คะแนนจะเป็นการตักเตือน สิบสองถึงสิบสี่ คะแนนจะเป็นการระงับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบห้าถึงสิบเจ็ด คะแนนจะระงับ สี่สิบสอง ชั่วโมง สิบแปดถึงยี่สิบ จะระงับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ระงับ หนึ่ง สัปดาห์ ยี่สิบสี่ คะแนนขึ้นไปปิดถาวรค่ะ ระวังกันด้วยนะคะ เราต้องคอยมาเช็ค
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดเซฟเป็นรายการโปรดเอาไว้ศึกษานะคะ แล้วก็กดใจคอมเมนต์แชร์ให้พี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวตามกันในคลิปต่อไปค่ะ